สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางคุณแพรวพราวสู่ฟังเนาะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ แพรวพราวยังไม่ย้ายออก ล่าสุดโพสต์ถึงบ้านแบบนี้ พร้อมบอกหมาให้เฝ้าบ้านดีๆ ลั่นเดี๋ยวจะกลับมาอีก ป๊าดพี่น้องมันมีประเด็นอีหยังเกิดขึ้นเนาะบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาบคือว่าแบบนี้นะครับ หลังจากที่ทางคุณแพรวพราวนะครับกลับบ้านอยู่เลิงนกทานั่นแหละครับพี่น้อง หลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะ คุณแพรวพราวนี่ไปเก็บของหรือเปล่านะนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้บอสบิ๊กก็ได้มีการออกมาเว้าถึงนะครับว่าได้มีการบอกกล่าวแล้วว่าให้ย้ายของออกภายใน สามสิบ มื้อประมาณนี้เนาะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับ ทางคุณแพรวพราวยังไม่ได้ย้ายของออกนะครับพี่น้อง เพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้ครับนะครับผมเป็นการโพสต์นะครับหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ผ่านเพจนะครับของคุณพัฒนันทศรักษานะครับ เป็นรูปคุณแพรวพราวนะครับ กับน้องซันแล้วครับเป็นรูปน้องหมานะครับ อยู่หน้าบ้านเพิ่นนั่นแหละครับ แล้วก็โพสต์ว่า กลับไปทำงานก่อนเด้อ bye bye ยโสธร บ้านหลังน้อยๆของแพรวพราวนะครับ กลับรอบหน้าพร้อมกับการออดิชั่นนักร้อง ฮ่องเต้เฝ้าบ้านนะลูกนะครับ ฮ่องเต้กับมาเพื่อนนั่นแหละครับพี่น้อง บอกให้มาเฝ้าบ้านเด้อประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวรอบหน้าเราสิกลับมาเราก็สิมาออดิชั่นนักร้องนะครับ โดยที่ไม่ได้มีการเว้าถึงเรื่องการขนของออกหรือว่าขนของออกประมาณนี้พี่น้อง พอ เอฟ ซี เห็นโพสต์แบบนี้นะครับ หลายๆท่านก็ถึงกับดีใจเลยครับ บอกว่าแสดงว่าบ้านหลังนี้ยังอยู่แมนบอหลายคนก็บอกว่าเงียบแต่ชัดเจนนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นของ เอฟ ซี เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ของบางท่านบางคนสู่ฟังนะครับ ท่านแรกเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเลิศเงียบแต่ชัดเจนนะครับ ท่านต่อมาบอกว่า แสดงว่าบ้านบรรพบุรุษของแพรวพราวยังอยู่เหมือนเดิม และหมาฮ่องเต้ก็ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้บอก ท่านต่อมาก็เลยมาคอมเมนต์อีกบอกว่า ก็บ้านแพรวพราวเป็นคนสร้างขึ้นมา และอีกอย่างคนทั้งหินเหล็กไฟ ก็รู้ว่าเหตุที่โอนเป็นชื่อของอดีตผัว เพราะอะไร แต่คนที่จะมาขายมรดกแม่เขาคือเป็นคนแบบไหนแค่นั้นเองนะครับ ยังบ่จบพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาก็เลยฟาดกลับบอกว่า แล้วหนึ่งร้อยล้านไม่แบ่งต้องเป็นคนอย่างไงอ่ะ นี่เขาซื้อมาอย่างถูกต้องแล้วค่ะ อยากได้คืนก็ซื้อต่อจากเขาสินะครับ เอฟ ซี ก็ฟาดกันเดือดอีกพี่น้องประเด็นเรื่องบ้านนะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ คุณแพรวพราวยังไม่ได้ขนของหรือว่าย้ายของออกไปไหนนะครับ ล่าสุดก็ยังออกมาโพสต์นะครับ บอกว่า เดี๋ยวกลับมารอบหน้า จะมาออดิชั่นนักร้องอีกนะครับ พร้อมกับบอกให้น้องหมาเฝ้าบ้านดีๆ ประมาณนี้พี่น้อง ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกับคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ